Yo what's up สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผม BBQ Gamer อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับไปลงแรงกับผมกันนะครับ โดยตัวละครที่ผมจะเลือกเล่นนะฮะไม่ตายตัวนะครับว่าจะเลือกเป็นตัวอะไรนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นแบบว่าดูทีมก่อนนะครับว่าทีมเลือกตัวไหนนะฮะแล้วก็เราจะเติมฮีโร่ที่ในทีมเรายังไม่มีนะครับเกมนี้นะครับผมก็จะเล่นเป็นโหมดจัดอันดับนะครับไปฝึกฝีมือกันหน่อยนะฮะมาดูกันสิว่าคลิปนี้ฝีมือผมนะครับจะตกหรือว่าจะเท่าเดิมกันนะฮะไปดูกันเลยครับผม โอเคก็เข้าสู่หน้าเลือกตัวละครกันแล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้เกมจะจับคู่ช้าลงนะฮะผมก็คิดว่านะครับน่าจะมีคนที่เลิกเล่นไปเยอะอยู่นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะฮะธานอสก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะโดนแบนบ่อยนะครับถัดมาก็ Ancient One นะครับ Deadpool พวกนี้เป็นตัวหลักๆเลยนะครับ skill ของเขาค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะฮะโอเคเราเลือก Iron Man ให้เพื่อนก่อนนะครับยังไงดีครับเราเล่นเป็นตัวอะไรเดียวตัวถึกๆมาก่อนดีกว่านะฮะผมก็เลือกเป็น Corvus Glaive แล้วกันนะครับจะไปเลนบนนะฮะเซต item ก็จะเอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับอันที่2อันกลางนี้นะฮะส่วนหินก็จะเลือกเป็น fighter นะครับจัดเซตไว้เรียบร้อยนะครับ skill ก็ประมาณนี้ครับผมโอ้ไม่มีใครเอาเพิ่มเลือดไปเลยเดี๋ยวผมต้องเอาเพิ่มเลือดไปแล้วล่ะเพื่อนในทีมเราเอา blink แล้วก็ warp ไปทั้งนั้นเลยนะฮะไปลุยกันเลยดีกว่าครับไม่รู้ว่าเกมนี้จะเล่นออกมาดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูจากที่ผมเลือกเจ้า Corvus Glaive ส่วนใหญ่แล้วจะแพ้นะครับเกมนี้ก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเริ่มเกมแล้วนะฮะ
Heroes attack!
โอ้ยยนดู warp ไปเลยเหรอ จะรีบไปไหนวะเนี่ย <coughs>
Protect Gambit. Attention!
นะครับเรามาสอดส่องศัตรูดูให้เพื่อนหน่อยนะครับเพื่อนเราจะมาฟาร์มตรงนี้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วตัวฟาร์มเขาจะเริ่มจาก buff ฟ้าด้านบนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไป gank เลนล่างนะฮะ มาครับ มาครับไปแล้วฮะ ช่วยฟันสัก2-3ทีนะครับให้เขาเก็บเลเวลได้เร็วๆหน่อยนะครับ สับมันครับ Ant-Man นี้หลังจากปรับใหม่มา skill 2ก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ สับไปครับ โอ้โหตัวเล็กตัวเล็ก
The Dance of Blades is the perfect dance.
รอลัดคีปครับ แหมผมจะกด skill ฟันไปหน่อยนะฮะเมื่อกี้นะ สับไปดีครับ Ant-Man โดนกดอยู่นะฮะตอนนี้นะ ทำไมชอบทำให้เราเป็นตัวจิ๋วจังเลยเนี่ยฮะ สับไปครับสับไปฮะ ต่อยแรงอยู่นะต่อยแรงอยู่ต่อยแรงอยู่ นี่นี่นี่ เราไม่ให้คลิปตัวนี้เราไม่ให้จ้าไปละไปละไปละ เอาหุ่นยนต์ก่อน แหมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ จะทำอะไรเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยมีอันติแล้วนะ มีอันติแล้วเราจะไม่เล่นด้วย เราจะคอยยืนห่างๆนะครับ ไปครับ เลนกลางไปไหนหมดเนี่ยไปแก๊งเลนล่างแล้วเหรอโอ้โหเดือดเดือดเลนล่างเดือด ยังไม่มีใครตายนะครับยังไม่ได้ first blood กันนะฮะ
Retreat.
ไปครับเลนบนต่อ ช่วยดันเลนกลางไว้นะครับ ป้าบคอยรัดคีบไว้นะฮะ
Yeah, baby.
Enemy hero missing.
แอนแมนแอนแมนหลบอยู่ในพุ่ม
The Black Order stops at nothing.
ใจเย็นพวก
Attention.
ใจเย็นดิพวก ขอวอร์มคลีปตัวนี้ได้เปล่าอะ
Attention.
มา attention อะไรตรงนี้อะพวก เลนกลางไม่ไปดูเลยนะ ไอรอนแมนเอ้ย
Enemy hero missing. Attention.
โอ้โหมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ เป็นมดมาอย่างนี้สู้ไม่ไหวนะฮะ สโลหนืดมากครับ แอนแมนตายแล้วเปล่าเนี่ยฮะ โอ้โหกัปตันมาครับจบเลย corvus glaive เรา ไปละไปละไปละ ไปละจ้ะ อย่าทำผมเลย ไอรอนแมนตายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไปครับถอยก่อนครับดีนะครับเรามี ulti ช่วยชีวิตไว้นะครับ เอามาตะได้หนึ่งครั้ง โอ้โหทำไม เด็ดมันปิงแล้วเนี่ย เดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะโหลดอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยปิดแป๊บนึงนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเปิดไว้นี่หว่าโอ้เพื่อนเราตายกันแล้ว2ตัวแล้วนะครับ หรือว่าน่าจะฝนตกหรือเปล่าวะ
Double KO. Victory streak.
โอ้โหตายกันรัวๆครับ
Oh my
ตายกันรัวๆนะฮะ
Triple KO.
โอ้โหยังไงเนี่ยเลนล่างครับ
Rampage.
เลนกลางไอรอนแมนก็ดันไป
An allied turret has been destroyed.
ไอรอนแมนก็มาเลนกลางแล้วนะครับ
Waste of worlds.
แล้วใครมาเลนบนอีกแล้วเนี่ย มากี่ตัวเนี่ย2ตัวเลยนะ
Enemy hero missing.
บอกเพื่อนก่อนครับเลนเราหายนะ กัปตันน่าจะมาฟาร์มตรงคลิปตัวแดงนี่นะครับบับแดงนะฮะไปครับ ยังเอาไม่ได้นะครับเลนล่างก็ป้อมหายไปแล้วนะฮะ
Enemy hero missing.
เลนบนหายไปไหนอีกไม่รู้ครับ แหมมันจะมาเอาเราไว้ได้เลยนะครับ มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ เอากัปตันเอายังไงเนี่ยกัปตัน แหมไม่ตายนะเพื่อนเรามาช้าไปหน่อยนะครับ ช้าไปนิดเดียวนะฮะ เลนกลางเลนกลางเลนกลาง
Retreat.
เอากัปตันมาอย่างนี้สวยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อย
Assemble.
เดี๋ยวทิ้งกันหน่อย แหมเอาไม่ได้นะฮะ ถอยก่อนถอยก่อนวาร์ปกลับก่อนครับ แหมกัปตันมันเข้ามาเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนเรามาครบเนี่ยไม่น่าจะรอดกลับไปได้นะฮะ แต่เพื่อนเราก็ยังไม่มานะครับมาช้าเหลือเกินนะครับรอดเฉย เกมนี้รู้สึกจะลำบากอีกแล้วนะฮะ
Protect the thing.
ก็อยู่เลนกลางกับ ล็อกเก็ตล็อกเก็ตและคูณ ถอยกันครับถอยก่อนนะฮะ สับมันครับ นี่มาช่วยเราหน่อยสิ
และกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
แหมมันก็วนเวียนตรงนี้เหลือเกิน มาสองตัวด้วยนะฮะ แหมไม่มีใครมาช่วยเรานะครับ
แม่งบ้าชิบหายเลย Amazing. Retreat.
โห นั่นไงว่าแล้วต้องอันติ นี่ตัวเดียวไหวเว้ย โอ้โหถอยอย่างรวดเร็ว เพื่อนเรามาช้าเหลือเกินอ่ะ ถอยก่อนครับ เพื่อนเรามาเร็วๆหน่อยนะ แหมเราดันอยู่คนเดียวตั้งนาน เราจะได้ขวานแล้วนะครับ
Protect ally turret.
เกมบิดยังไม่เกิดนะฮะ ตอนนี้เกมก็ยังทรงๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ
Assemble.
เขาเอาเสือไปแล้วนะฮะ สับมัน โอ้โห ระเบิด
An allied hero has been defeated.
นี่ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ
Incredible.
มาอีกแล้ว และคูณเข้ามาอีกแล้ว
Assemble.
และคูณมันมาอีกแล้วนะฮะ ดูดมันเข้ามา มาช่วยเราหน่อยดิ โอ้โห เพื่อนไม่มาเลยครับ
Turret has been destroyed.
เพื่อนไม่มาเลย ถอยครับผม
Enemy hero missing.
เกมนี้รู้สึกจะยากนะฮะ ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยเราอย่างนี้นะครับ
An allied turret has been destroyed.
เราไปฟาร์มไปดันเลนล่างแล้วก็เลนกลางกันหมดเลยนะฮะ มากัปตันมันฟาร์มอยู่นั้นน่ะ เอาแล้วแลคคูนยังไงครับแลคคูนนะครับ จบเกมไหม
Legendary! An ally hero has been defeated.
เพื่อนเรามาช้าเหลือเกิน
Legendary!
โอ้โห ไม่เหลือ
Been defeated.
เฮ้ย ทำไมเกมมันมาแนวนี้ล่ะเนี่ยแหมนานๆจะได้ cast ออกกล้องสักทีนะครับแต่ทีมโอ้โห ไม่ไหวนะครับตายไป11แล้วทีมเรา
An allied turret has been destroyed.
รู้สึก จะเดินเกมกันเอื่อยๆนะฮะแต่ป้อมบนกำลังจะแตกครับก็ต้องรอ late game สัก
An allied turret has been destroyed.
หน่อยนะฮะแต่ว่าทีมเราก็ถ้าเกิดแจกเยอะเกินไปมันก็กลับมาได้ยากนะครับตอน fight เมื่อกี้นะครับเกือบสวยแล้วนะฮะ จริงเปิดเข้ามาเราก็ ulti ไปรวบแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้ฝ่ายเขาตายได้นะฮะ ไปนะครับเลนบนมาอีกแล้วนะฮะแตกไป3ป้อมเลยรวดเดียวนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แต่ก็เซอร์เทอร์มาด้วยครับ น่าจะปล่อยที่ฐานนะฮะเลนล่างมาอีกแล้วครับโอ้โห เกมบิดโดนอีกแล้วครับ
Ally hero has been defeated. Retreat. An ally hero has been defeated.
ไม่ใช่เซอร์เทอร์นี่หว่าไอ
An allied turret has been destroyed. Your base is under attack. An allied hero has been defeated.
หนืด หนืดเหลือเกิน
An allied turret is under attack. An allied turret has been destroyed.
หนืดเหลือเกินตึงนะครับ เกมนี้
An allied turret has been destroyed.
ทำอะไร ไม่รู้อ่ะแต่ละคนฮะ
An allied turret is under attack. Victory streak. Your base is under attack.
ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห
An allied turret has been destroyed.
ทำไมมันแรงอย่างนี้
Double KO.
น่าจะจบแล้วนะครับ
Rampage.
โอเคจบเรียบร้อยครับจบไวซะด้วยกี่นาทีวะเนี่ยแพ้ตาม step นะครับผมแม่ออกกล้องสักทีนะครับนานๆจะได้ออกมาเจอน้องๆสักทีแต่ที่ไหนได้กลับมาแพ้ซะอย่างนี้นะฮะว่าแล้วครับผมเมื่อไหร่ที่จับ Corvus Glaive มาเนี่ยเกมมันก็จะแพ้รู้สึกจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าวะโอ้โหสกอร์สวยๆงามๆครับผม kill 2ตาย16สุดยอดโอเคของก็ยังได้ไม่ถึงไหนเลยครับเละเทะไม่เป็นท่านะ ไม่เป็นไรครับเกมก็คือเกมนะครับแพ้เริ่มใหม่ได้ชนะก็เล่นกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่แพ้บ่อยๆนะครับก็ขอให้ฝึกกันต่อไปอย่ายอมแพ้ครับสักวันหนึ่งเราก็จะเก่งขึ้นมาเองนะครับก็สำหรับ Corvus Glaive นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละคร fighter นะครับที่สามารถยืนเลนบนได้แบบตัวเดียวนะครับเพราะว่าเขามี skill การเอาตัวรอด skill ดูดเลือดแล้วก็ skill ulti เนี่ยสามารถกระโดดไปรวบศัตรูให้มาอยู่ในวงแล้วก็ทำ damage ได้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความสามารถหลากหลายนะครับเอาตัวรอดได้นะฮะแต่ก็เสียดายเกมเมื่อกี้ยังเล่นไม่สนุกเลยทำไมมันแพ้เร็วอย่างนี้เนี่ย10 กว่านาทีก็ตายก็แพ้หมดแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยังไงก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเรามาดูกันใหม่นะครับว่าผมจะเล่นเป็นตัวอะไรนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แหมคิดแล้วยังแค้นไม่หายทำไมมันแพ้เร็วเหลือเกินครับ